ขายเสื้อผ้าออนไลน์ ต้องจ้างนายแบบทีละคน ถ่ายรูปสินค้าทีละชุด เปลืองเงินสุดๆ ใช่ไหมครับ วันนี้ปัญหานั้นจะหมดไปครับ เราจะใช้ AI เป็นนายแบบให้เราครับ ด้วยฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Fit Check ใน Google AI Studio ที่จะเปลี่ยนรูปถ่ายของเราแค่ใบเดียว ให้กลายเป็นนายแบบมืออาชีพได้เลย ก่อนอื่น เรามาดูวิธีเข้าใช้งานกันก่อน ให้เราเข้าไปที่ Google AI Studio กดที่เมนู เลือก Build แล้วมองหาเมนูที่ชื่อว่า Fit Check ได้เลยครับ พอเข้ามาแล้ว ก็แค่อัปโหลดรูปถ่ายหน้าตรงของเราเข้าไปแค่รูปเดียว รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไงครับ AI จะวิเคราะห์รูปเรา แล้วสร้างโมเดลเต็มตัวให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลย และทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถอัปโหลดรูปเสื้อผ้าที่เราต้องการขายเข้าไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อเชิ้ต หรือเสื้อแขนยาว
ดูสิครับ AI เอาเสื้อผ้าไปใส่ให้นายแบบของเราเป๊ะๆ
เราสามารถสั่งเปลี่ยนท่าโพสได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะหันข้าง กระโดด ทำท่าเดิน หรือพิงกำแพง AI ก็จัดให้ได้หมด ต่อไปนี้มีเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่กี่ร้อยตัว ก็ไม่ต้องจ้างนายแบบอีกแล้วครับ ถ้าชอบเครื่องมือ AI สำหรับคนทำธุรกิจแบบนี้ อย่าลืมกด Save Playlist AI วันละเคส และกด Follow ช่อง AI Future Design ด้วยนะครับ